ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินโรงพยาบาลมอ,อนะครับประสบความสําเร็จในการรักษาโรคอ้วนทุกพลภภาพสกัดโรคเรื้อรังที่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยโรคอ้วนด้วยนวัตกรรมการผ่าตัดกระเพาะอาหารและลำไส้โดยใช้วิธีส่องกล้องที่ทันสมัยนะครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันการเจ็บป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของคนไทยมีสาเหตุมาจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เขาเรียกกันว่ากลุ่มโรค NCDs นะครับ non communicable diseases นี่นะครับแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่เป็นผลจากปัญหาพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นการศึกษาภาวะโรคจากปัจจัยเสี่ยงของประชากรไทยก็ได้พบว่าโรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงและภัยเงียบสำคัญอันดับหนึ่งและอันดับ6 ของการสูญเสียปีสุขภาวะในหญิงไทยและชายไทยนะครับโดยผู้ป่วยโรคอ้วนในประเทศไทยนั้นมีจำนวนมากขึ้นและกำลังเป็นปัญหาสาธารณสุขอยู่ในขณะนี้จากข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติได้รายงานผลการสำรวจเมื่อไม่นานมานี้พบว่าในกลุ่มประชากรอายุสิบปีขึ้นไปซึ่งมีทั้งหมด55ล้านคนกำลังประสบปัญหาภาวะโรคอ้วน สำหรับภาคใต้จากผลสำรวจพบว่าอุบัติการความชุกข,ของภาวะโรคอ้วนโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ34โดยมีแนวโน้มผู้ป่วยโรคอ้วนสูงขึ้นทุกปีทั้งนี้คาดการว่าปัจจุบันต้นทุนรวมต่อสังคมของภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนมีมูลค่าสูงกว่า12,142ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ0.13ของ GDP โดยแยกเป็นต้นทุนทางตรงจากค่ารักษาพยาบาลมีมูลค่าประมาณ5,584ล้านบาทในขณะที่ต้นทุนทางอ้อมจากการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรและการขาดงานมีมูลค่ารวม6,358ล้านบาท ทั้งนี้โรงพยาบาลสงขลานครินได้ให้ความสำคัญของการส่งเสริมป้องกันและดูแลรักษาโรคอ้วนอย่างจริงจังและได้จัดตั้งทีมดูแลส่งเสริมป้องกันและรักษาโรคอ้วนขึ้นโดยมีทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สหสาขาช่วยเหลือดูแลอย่างครบวงจรแบบอง์รวมจนถึงปัจจุบันได้เติบโตเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานคริน ซึ่งได้รับการรับรองว่าเป็นสถาบันที่เป็นเลิศด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนจากสถาบัน Surgical Review Corporation ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเชียงใต้ดังนั้นโรงพยาบาลสงขลานครินจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นสถาบันชั้นนำของประเทศในการรักษาโรคอ้วนอย่างครบวงจร ซึ่งจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคอ้วนทุพพลภาพหรือโรคอ้วนอันตรายเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดไปแล้วมากกว่า1,000รายผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรยนต์สุริยานวงศประธานศูนย์ความเป็นเลิศด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินได้กล่าวว่า ปัญหาโรคอ้วนกำลังเป็นปัญหาทางสังคมไทยซึ่งจะเห็นได้ว่าหนึ่งในสิบของคนไทยมีน้ำหนักเกินมาตรฐานโรคอ้วนกลายเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆมากมายโรคอ้วนไม่ใช่เรื่องเล็กๆโรคนี้สามารถทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านกระดูกและข้อเช่นโรคเก,กาปวดเขา่าปวดขาหรือปัญหาเกี่ยวกับภาวะดื้อต่ออินซูลิน โรคเบาหวานและไขมันในเลือดสูงโรคความดันโลหิตสูงซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองในบางรายอาจดุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้านอาจารย์นายแพทย์สิริพงษ์ชีวะธนากรกุลที่ปรึกษาศูนย์ความเป็นเลิศดด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินได้กล่าวถึงประโยชน์ของการรักษาโรคอ้วนด้วยวิธีการผ่าตัดว่า 1. ช่วยให้น้ำหนักตัวลดลงสู่ระดับปกติหรือที่ค่าดัชนีมวลกายน้อยกว่า25กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ 2. เนื่องจากทั่วไปการผ่าตัดสามารถทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ฉเฉลี่ยประมาณร้อยละ25-40ของน้ำหนักตัวตั้งต้นนะครับประโยชน์ข้อที่2นะครับก็คือช่วยให้สุขภาพดีขึ้นทั้ง ทางร่างกายและจิตใจซึ่งภายหลังการรักษาโดยการผ่าตัดนอกจากสามารถลดน้ำหนักตัวลงแล้วก็ยังทำให้โรคร่วมที่เกิดจากความอ้วนดีขึ้นหรือหายขาดได้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือ อายุไขเฉลี่ยสูงขึ้นและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ค่าดัชนีมวลกายนะครับต้องน้อยกว่า25กิก,กรัมนะครับต่อเมตรกําลัง2นะครับนะฮะเอาละครับแล้วก็การลดน้าหนักที่ถูกวิธีก็มีหลักที่สําคัญอยู่2ประการก็คือการควบคุมอาหารและการออกกําลังกายอย่างเหมาะสมโดยแพทย์จะติดตามผลเป็นระยะเพื่อควบคุมน้ําหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ไม่กลับมาอ้วนอีกแต่หากผู้ป่วยลดน้ำหนักด้วยวิธีการควบคุมอาหารนะครับและออกกำลังกายไม่สำเร็จแล้วก็การผ่าตัดในการรักษาโรคอ้วนก็นับได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งครับสำหรับผู้ที่สนใจปรึกษาเรื่องโรคอ้วนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด,ด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินหมายเลขโทรศัพท์0 6 2 5 8 0 1 1 2 2 074451670-1หรือทางแพลตฟอร์ม Facebook ศูนย์การผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินและเว็บไซต์ https c medicine psu ac t th นะครับนอกจากนี้ผู้มีจิตศรัทธาก็ยังสามารถที่จะนะครับบริจาค ทุนใัพย์ได้ที่กองทุนดูแลรักษาผู้ป่วยโรคอ้วนแบบอง์รวมโดยบริจาคได้ที่สำนักงานมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินชั้นหนึ่งอาคารโรงพยาบาลสงขลานครินโทร074451599หรือบริจาคผ่านธนาคารธนาคารไทยพาณิชย์สาขามหาวิทยาลัยสงขลานครินชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี565-209-777-0ท้ายสุดนี้ก็มีสัมภาษณ์ประธานศูนย์ความเป็นเลิศด,ด้านการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนแล้วก็ที่ปรึกษาอีกด้วยติดตามได้เลยครับก็จริงๆแล้วก็ต้องต้องเล่าก่อนว่า,าจริงๆแล้วเราให้การรักษาเรื่องของการผ่าตัดโรคอ้วนเนี่ยครับมากว่า10กว่าปีแล้วครับตั้งแต่เคสแรกที่เราเริ่มผ่าตัดก็ตั้งแปี2 5 5นู่นเลยนะครับ เอว่าจริงๆแล้วปัญหาจุดเริ่มต้นของการมา,มาให้การรักษาเนี่ยว่าสมัย10กว่าปีก่อนเนี่ยเราก็มีคนไข้หุ่ยคนหนึ่งน้ําหนัก200กว่ากิโลเข้ามาที่เรานะครับเราลองนึกภาพว่า10กว่าปีเกือบย0ปีที่แล้วมีคนไข้มาเนี่ยแต่ว่านาจังหวัดน,นั้นเนี่ยเรายังไม่มีความพร้อมที่จะให้การรักษาคนไข้คนนี้เราต้องทําการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพดังนั้นทางทางคณะวิททางผูง้อำนวยการก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมเราถึงรักษาโรคนี้กันไม่ได้นั่นก็เลยเป็นจุด เริ่มต้นที่ว่าเอสเราก็เลยต้องมาดูที่ว่าเอสเราจะต้องรักษาคนไข้กลุ่มนี้ยังไงได้บ้างนะครับโดยตัวผมเองกับทางอาจารย์ศิริพงศ์เราก็ร่วมร่วมกันนะครับเราก็ศึกษาเรื่องของการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนเราก็จะมีการไปศึกษาดูงานไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับเราก็สลับกันแล้วสุดท้ายเราก็กลับมาร่วมกันสร้างศูนย์การผ่าตัดรักษาโรคอ้วนที่โรงพยาบาลสงขลานครินศูนย์การผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินของเราเนี่ย แน่นอนว่าคงไม่ได้มีเฉพาะแค่หมอศัลยกรรมหมอผ่าตัดอย่างเดียวเราก็จะมีเรื่องของการารวมเอาทั้งคุณหมอารรรมาาหมอายุรกรรมโภชนาการคุณหมออายุรกรรมโรคต่อมไร้ท่อคุณหมออายุรกรรมแผนกต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคปอดโรคหัวใจแล้วก็รวมถึงทางทีมโภชนากรทางทีมกายภาพบําบัดนะครับแล้วก็ทีมพยาบาลน,นะครับแล้วก็ทีมห้องผ่าตัดด้วยซึ่งเราจะรวมเป็นทีมเขาเรียกว่าเป็นทีมสาขา เราด้วยกันในการดูแลคนไข้คนหนึ่งเพราะคนไข่อ้วนคนหนึ่งเนี่ยต้องการได้รับการดูแลในหลายๆด้านด้วยกันนะครับทั้งด้านโภชนา,านการการออกกำลังกายแล้วก็รวมถึงการผ่าตัดรักษานะครับแต่ว่าการผ่าตัดรักษาเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเข้ารับการผ่าตัดรักษาได้นะครับก็ต้องมีข้อบ่งชี้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้า,ารู้สึกว่าตัวเองมีภาวะน้ําหนักเกินหรือว่าอ้วนละไม่จำเป็นว่าต้องเท่าไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกสกังวลแล้วเนี่ยยิ่งสามารถเข้ามารับการปรึกษาได้ ที่โรงพยาบาลสงขางลานครินก็เราจะมีสู่อสอ2แผนกด้วยกันนะครับใหญ่ๆก็คือผนแผนกนึงคือแผานกอายุรกรรมลดน้ําหนักหรือพยากรรมโภชนาการอันนี้ก็คือในกรณีที่คนไข้อย่างต้องการอยากจะลดด้วยตัวเองก่อนอยากปรับพฤติกรรมคุมอาหารออกกาลังกายหรือร่วมกับการใช้ยาในการลดน้ําหนักก่อนนะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่แผานกอายุรกรรมโรงพยาบาลสงขางลานครินได้หรือในรายกรณีที่น้ําหนักมากอ้วนเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโรคต่างๆ เยอะมากรวมถึงได้ลองลดด้วยวิธีอื่นแล้วยังไม่ได้ผลก็เข้ามาศึกษาได้ที่ศูนย์การผ่าตัดรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลสงขลานครินได้เกิดว่าเราติดตามทางเรื่องของการทางการแพทย์นะฮะเรายังทราบดีว่าโดยเฉพาะการผ่าตัดเนี่ยจะมีนวัตรกรรมหนึ่งที่เรานํามาใช้เป็นประโยชน์กับการผ่าตัดนั่นก็คือการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยครับโดยหุ่นยนต์ผ่าตัดเนี่ยที่โรงพยาบา,สาลสงขลานครินเนี่ยได้นําเข้ามาใช้ ประมาณสัก3 -4 ปีแล้วนะครับปัจจุบันก็ผ่าตัดคนไข้ไปประมาณ600กว่ารายนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้ผลไปในระดับที่ดีหรือหน้าหน้าพอหน้า,หน,าหน้าพอใจนะครับค<ฟ>ุณยนตผ่าตัดนี่เขจะมีข้อดีนะครับนอกเหนือไปจากคล้ายๆกันกับการผ่าตัด2กล้องซึ่งแผลเล็กนะครับเจ็บน้อยฟื้นตัวเร็วแต่จะเพิ่มมาในเรื่องของความแม่นยําในการผ่าตัดนะครับความแม่นยําในการผ่าตัดเนื่องจากว่ากําลังขยายของกล้องในการผ่าตัดนี่สูงกว่าการผ่าตัด2กล้องโดยทั่วไป และเห็นภาพเป็น3ามิติเรามีข้อดีสําหรับการผ่าตัดในที่ที่การผ่าตัดส่องกล้องเข้าถึงยากในที่ลึกๆนะครับหรือในกลุ่มคนไข้ที่มีน้ําหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะสปสชปัจจุบันก็อนุมัติมาสระโดยหลักการเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านมาให้ใช้สิทธิประโยชน์กันได้ช่วนหน้าแล้วโดยเฉพาะสามโรคหลักก็คือโรค มะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งได้ประโยชน์มาค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากว่าลดโอกาสการบาดเจ็บของเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงตรงต่อมลูกหมากได้นะครับแล้วก็ผ่าตัดได้ค่อนข้างดีครับโรคที่2ก็คือโรคเกี่ยวกับทางเดินตับอ่อนนะครับทางเดินน้ําดีกับต่อบอ่อนซึ่งก็เป็นการผ่าตัดโดยปกติเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่แล้วหุ่นยนต์ก็จะมาช่วยลดความซับซ้อนตรงนี้ให้ทําผ่าตัดได้ดีขึ้นนะอันสุดท้ายนะครับที่สบสชเขาเห็นความสําคัญก็คือ โรคมะเร็งลำไส้ตรงซึ่งลำไส้ตรงเนี่ยเรารูแล้วว่ามันอยู่ในเชิงกรางนะครับการผ่าตัดที่เกี่ยวกับมะเร็งตรงนี้ทําค่อนข้างยากถึงแม้จะผ่าตัด2ปลอกแลวก็ตามเนี่ยการผ่าตัดที่โดยใช้หุ่นยนต์เข้ามาเนี่ยจะสามารถที่จะเก็บทวารหนักให้คนไข้ได้จํานวนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้สะปะสะชก็เล่งเห็นนะครับเทคโนโลยีการใช้หุ่นยนต์เข้ามาผ่าตัดโดยปัจจุบนันก็จะหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีใช้ในโงรงียพทย์นะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วเขาลงพยาบาลเอกชนชั้นนำนะครับปัจจุบันก็มีประมาณทั้ง16ตัวในประเทศไทยนะครับสำหรับบ้านเราเนี่ยถ้าเทียบกันกับอ่อาภูมิภาครอบข้างการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคนอื่นเหนือเหนือกว่าประเทศข้างเคียงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในเซาท์อีสเทอเชียนะครับเพราะ,ะนั้นการการที่เราใช้หุ่นยนต์ได้เต็มศักยภาพแล้วก็การใช้หุ่นยนต์ที่เข้าถึงได้ง่ายเนี่ยจะสามารถที่จะดึงดูดนะครับ ดึงดูดผู้ป่วยาชาวต่างชาติที่บ้านเราก็อย่างที่เราทราบอยู่นะระบบสารสุขของเราหรือระบบ hospitality ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งในจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้ประเทศโดยใช้หุ่นยนต์เนี่มาผ่าตัดคนไข้ในกลุ่มที่ที่ผมพูดไปดังกล่าวได้นะครับ